สงสัยจะอร่อยในส้มตำมุยมุยเลย <laughs> สงสัยจะอร่อย นี่ครับ นี่ แดนเซอร์เขาตีหินมานะครับวันนี้ คนเยอะมากครับนี่โรงทานทั้งนั้นเลยนะครับ
ป้าไปไหนครับป้า
นี่นมสดยายต้อยอร่อยทุกอย่างครับวันนี้มีหลายอย่างครับมากันเยอะครับ นี่โก๊ะครับโก๊ะโก๊ะกินกาแฟแล้วนี่ โอ้คนเยอะมากวันนี้ครับ นี่ดูทรงผมนี่โอ้โก๊ะครับ นี่หั่นกันสดๆเลยครับส้มตำครับนี่โอ้โห ส้มตำครับ นี่เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับวันนี้เยอะมากครับมีประมาณ88โรงทานนะ ที่ทางคณะกรรมการเขาแจ้งมานะครับ มีทุกอย่างนะครับอาหารนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่มาร่วมทำบุญโรงทานกับหลวงปู่อุทัยสัญญโตนะครับ โอ้นี่ทำสดๆกันเลยนะครับแจกโรงทานนะครับ เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
ทาโกยากิครับ
โออาโกยากิ
ระวังเตาร้อนนะครับ
ครับครับ นี่ครับโรงทานน้ำแข็งใสครับ
หวานค่ะ
นี่ครับ
ใส่นมไหมคะ ใส่นมด้วย สั่งได้เลยค่ะ
คนใจบุญนะครับ เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับเยอะมากครับวันนี้ครับเยอะมากครับ ได้บุญได้อิ่มนะครับนี่ครับเห็นไหมเนี่ย ได้บุญได้อิ่มนะครับ นี่ครับเยอะมากครับ มาร่วมทำบุญนะอิ่ม นะ ขนมจีนก็มีนะครับ นี่ครับ สงสัยจะอร่อยในส้มตำมุยมุยเลย <laughs> สงสัยจะอร่อย นี่ครับ นี่ แดนเซอร์เขาตีหินมานะครับวันนี้ คนเยอะมากครับนี่โรงทานทั้งนั้นเลยนะครับ
ป้าไปไหนครับป้า
นี่ นมสดยายต้อยอร่อยทุกอย่างครับวันนี้มีหลายอย่างครับมากันเยอะครับ หวานชื่นใจกาแฟก็มีครับนี่ ยายต้อยอร่อยทุกอย่างนะครับ เยอะมากครับ โก๊ะครับโก๊ะ โก๊ะกินกาแฟแล้วนี่ โอ้คนเยอะมากวันนี้ครับ นี่หั่นกันสดๆเลยครับส้มตำครับนี่โอ้โห ส้มตำครับ มากครับ นี่ดูทรงผมนี่โอ้โก๊ะครับ เยอะมากครับวันนี้ก็ โรงทาน Sornor Channel ก็จะเป็นเกี่ยวกับนมนะครับ นมสดกับกาแฟนะครับวันนี้นะ ก็มาร่วมทำบุญกับเขานะครับ
สาธุ สาธุ สาธุ